สวัสดียามมื้อเช้าจ้าทุกคนจ้ามื้อนี้ กะ บ่มีอิหยังเฮ็ดเนาะ แต่ว่ามื้อนี้กะ ยามมื้อเช้าอากาศดีเดะหมอกลงหน่อยหนึ่ง บรรยากาศได้ยินเสียงนกเสียงกาเสียง ทุกอย่างหมาหมูหมา อืมตบชี่จั่งซี้เห็นบ่ แอะกินข้าวหมดยัง เป๊ปซี่ อย่าเข้ามา ห้ามออกไปนอกบ้านนะ ห้ามออกไปนอกบ้าน กินหมดยังข้าว อาหาร เอาอาหารเม็ดให้กิน เอาอาหารเม็ดให้กินกินหมดยังไม่รู้ จับโทรศัพท์เนี่ยบ่ได้เรียนมาโลดคือจังหูจักความนี่ ไปแล้ว อืม พุ่น ไปนั่งอยู่พุ่นแล้ว บรรยากาศตอนเช้าเช้า เสียงนกหลายหลาย นกอีหยังมาหลายคักหลายเนี่ย นกยามมื้อเช้ามันหลายพุ่นน่ะ บินวุ่นวันวุ่นวันอยู่นก มีแต่นกเอาโลด มันหยอกกันพุ่นนกมันหยอกกันบินหยอกกันอยู่พุ่น บ่ได้หดดอกไม้หลายมื้อแล้ว ปั๊มบ่เฮ็ดงานปั๊มมันพังมันเป็นหยังบุ เพิ่งเปลี่ยนใหม่ใหม่ เพิ่งเปลี่ยนใหม่ใหม่ได้ประมาณสี่สามเดือน เออพังเหรอสามเดือนสี่เดือนพังเหรอ ให้เขาเจ้ามาเปลี่ยนให้ ต้นกุหลาบนี่ก็ กำลังสิ รอด <laughs> เบิ่งเนี่ยกำลังจะรอดนะคะทุกคนดู ต้นกุหลาบมันกำลังสิรอดสโนว์รถมาแล้วค่ะ ส่งสโนว์แล้วแล้วมื้อนี้ โอ้ย ไปเบิ่งหมักแตงแม่กันนะบ่ได้หดผัก หดมือสองมือแล้ว บ่ได้หดแล้วมันก็สิเหี่ยวก็สินี่ล่ะนี่ คันสิถูกน้ำหมอกซื่อๆมันก็ คันถูกแต่น้ำหมอกซื่อๆมันก็บ่ สดบ่ชื่นเด้ พุ่นเห็นบ่ โอ้เป็นลายแท้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้อยู่นี่สามหน่วย อยู่นี่สามลูก อยู่นั่นอีกลูกหนึ่ง เห็นบ่ อยู่พุ่นอีกลูกหนึ่งเห็นบ่ อยู่นู่นอีกลูกหนึ่ง บ่ถือเหี่ยวเบิดเหรอ โอ้ยสิเหี่ยวสิตายแล้วพุ่นลูกหน่วยหนึ่ง อืม เห็นบ่ นี่หน่วยน้อย โอ้ย หน่วยหนึ่ง บ่ได้บ่ถืกน้ำหลายมื้อหลาย เห็นบ่ มันสิ เหี่ยวมันสินี่เบิดแล้ว กำลังใหญ่ กำลังได้เป็นหมาก โอ้ยโอ้ย หน่วยนี่คือบ่งามแท้ มันบ่ถืกน้ำหลาย พุ่นเห็นบ่ข้างล่างพุ่น ข้างล่าง พุ่น โอ้ยพุ่น โอ้หลายอยู่รอบนี่ แต่ว่ามันบ่ได้ถืกน้ำนี่แล้วรอบนี่ อืม พุ่นน่ะ พี่อยู่ข้างล่างพี่ พุ่นน่ะอยู่ข้างล่างอีกพุ่นน่ะ นี่ พุ่นน่ะ อ๋อ พุ่นน่ะ หน่วยนี่ พุ่นน่ะ หน่วยนี่หน่วยบักใหญ่ อืมหน่วยอยู่ข้างล่างนั่นอีก โอ้มันบ่ถืกน้ำ มันสิตายปะน้อเนาะ ทางฝั่งนี่ดิ ฝั่งนี้มันก็ กำลังเป็นนี่สองหน่วย นี่กำลังเป็น บ่ บ่ค่อยได้ถืกน้ำโอ้พี่น้อยนี่ น่ะ บักใหญ่หนึ่ง นี่อีกวะ พี่กำลังสิเป็นอีกพี่สองลูกพี่ โอ้ย เห็นบ่ หอยละโยงละแยงอยู่ กำลังเป็น พุ่นน่ะข้างในพุ่น เห็นบ่ข้างใน โอ้หลายอยู่ ที่ได้กินหลายอยู่เสร็จนี่ แตงแม่ น้ำบ่ไหลกลุ้มใจ อันหมากอัน หมากละมุดกระดกดกพุ่น เห็นบ่ หมากละมุดกระดกคักดกเมียพุ่นเห็นบ่เต็มต้นอยู่เทิงต้นพุ่น อยู่ฝั่งทางเฮียนน้อง ดกคักอุบาทลูกบักใหญ่หนึ่งหน่วยบักใหญ่หนึ่ง โอ้ย บ่มีน้ำหดให้มันเลย บรรยากาศยามมื้อเช้า ต้นอัน มาเบิ่งต้นอัน ต้นบัก บักม่วงก็ ออกดอก บักม่วงออกดอกอยู่ สิดกสิจับบ่น้อเนาะบักม่วงเนาะ ได้ยินเสียงฮ้ออีกแล้ว เมื่อวานนี่ได้ยินเมื่อวานนี่ฮ้อมาตั้งสี่ห้าลำพุ่นพี่น้อง เอาลืมปิดไฟตอนนี้ นี่เห็นบ่ได ได้ถอดออกมา เสียไปให้ช่างเขาเฮ็ด มันเป็นอีหยังบุนี่ อืม บ่ฮู้สถานการณ์ หรือว่ามันเป็นน้ำขี้เกลือจับมันบ่ เอานี่งมไว้ เห็นบ่ได้ถอดออก ได้ถอดออกเลยมัน ใส่การบ่ได้ ต้นผักไส้ ต้นผักไส้แม่ปลูกไว้มันกำลังงาม นี่บ่มันกำลังงามผักไส้ โอ้ย คิดยากนำน้ำ อันนี้ก็สุด สุดแล้วสุดอีก สวนผักเนี่ยก็บ่ได้หด โอ้บักเขือก็ ออกดอกแล้ว บ่ได้หด โอ้หมากอันนี้ก็สิเป็นหมากแล้วนี่ นี่ หมากไอ้ หมาก แบล็คแบล็คเบอร์รี่อีสาน โอ้ดกอยู่เด้นี่คันเป็นหมากนี่พุ่นต้นหนึ่งพุ่น พุ่นต้นหนึ่ง นี่ต้นหนึ่ง ดกเติบอยู่ เฮ็ดจั่งใดเนาะพุ่นผักซี่แม่ก็ สิออกดอกแล้วผักซี่โอ้ย ผักชีก็สิออกดอกแล้ว อันนี้ก็ออกดอกก่อนหมู่ผักกาดอันนี้กับอันนั้น ผักกาดกวางตุ้งคือผักกาดยังออกดอกก่อนหมู่ คันคนบ่อยู่มานอนแล้ว ขึ้นมานอนแล้ว เห็นบ่ สั่นหางดิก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  สั่นหางดิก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  คักอยู่ดอก ขึ้นมานอนเทิงนี่ เฮ้ย กินเบิดไปข้าวเดี๋ยวไปเบิ่งดู เอาอาหารให้กินกินเบิดไป กินบ่เบิด อาหารเม็ด อ้อเฮ็ดจั่งใดน้อเนาะ ลำบากใจเด้ บักฮุ่ง บักฮุ่งต้นนี้คือทรงสีเหลืองเหลืองบ่รอด เฮ้ย ต้นบักฮุ่งต้นนี้ ทรงเหลืองเหลือง อันนี้ อันนี้ อันนี้สิรอดอยู่อันนี้ อันนี้ก็ต้นบักพริก กลุ้มใจจังจัง หมดหมดหมด บรรยากาศเช้านี้อยู่บ้านสวน ซ้ำนี่ล่ะทุกคน มุมนี่งามงามเด้ดอกไม้ มันมีดอกไม้อยู่หน้าบ้าน บ้านหกหกเด้ <laughs> จักอีหยังต่ออีหยังหกคือหยังนี่ เบิ่งแหน่ หลานก็จักมาเฮ็ดอีหยังเลยนี่ เขาว่าเขาสิเฮ็ดหม้องไว้ถ้าเข้าดาว หกว่าซั่นนี่เห็นบ่นี่เฮ็ดไม้ไผ่ก่อนไม้ไผ่ขึ้น จักอีหยัง เอ้ย